สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันมาได้ที่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ฮ่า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  วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ ที่สามารถจัดการกับอ้ายสารเลว งูเชี่ยหมางนั่นได้ แบบนี้โชคดีจริงๆ ข้าเดาว่าคนที่สามารถเอาชนะมันได้นั้น อย่างน้อยต้องแข็งแกร่งมากกว่าระดับ หก ขึ้นไปแน่ แค่ใช้พลังก็สามารถสยบได้แล้ว ตระกูล ฮ่านของเรานั้น มีแต่ผู้เก่งกาจคอยคุ้มกันบางทีอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็เป็นไปได้ ฟิว ดูเหมือน ว่า ด้วยยารักษาจะทำให้อาการบาดเจ็บของข้าฟื้นฟูมาใน เจ็ดถึงแปด ส่วนได้ ไม่เพียงเท่านั้น ด้วยความเข้าใจถึงพื้นที่ พลังมันได้ช่วยให้ข้า หยุดการชะงัก รูหนอนมิติอวกาศ ในพายุที่เกิดขึ้นได้ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ มันกล้าทำแบบนี้ได้ยังไงตระกูลฮ่านของเราเป็นคนช่วยเหลือมันนะ จุดจุดจุด เห็นบีบบังคับให้นายหญิงและคุณหนูเล็กแต่งงานกับหงเฉิน ได้เวลาเดียวกันเนี่ยนะ ตระกูล หงกดดันเกินไปแล้ว หืม พวกท่านคุยเรื่องอะไรกันเหรอ ตระกูลหงเหรอ ตระกูลหงเคยเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลฮ่าน แต่เมื่อเร็วๆนี้ ตระกูลหงได้ก้าวกระโดดในความแข็งแกร่งและกลายเป็น ที่ยอมรับของตำหนักวายุอัศนีแล้ว ฮึ พรสวรรค์แข็งแกร่งบ้าบออะไร ไร้สาระยิ่งนัก นั่นมันอาศัยตำหนักวายุอัศนีเท่านั้นแหละ ตำหนักวายุอัศนีเหรอ ตำหนักวายุอัศนีเป็นตำหนักที่ใหญ่ที่สุดในเขตภาคเหนือของพื้นที่ภาคกลาง และมีอิทธิพลกว้างขวางมากนัก เหนือกว่าตระกูลฮ่านอีกด้วย ตำหนักวายุอัศนีแล้วยังไง พวกมันมาใช้ประโยชน์กับสองสาวได้ยังไง อายุของพวกนางยังไม่เท่าไหร่ พวกเราไม่ยอมให้นางถูกพาไปง่ายๆหรอก ต่อให้ถูกฆ่าก็ตาม ถูกต้องมาสู้กับมันเลยดีกว่า จึกฉีกทิ้ง ตระกูลหงและตระกูลฮั่นขอไม่อยู่ร่วมกันอีกต่อไป พวกเราจะต้องเป็นใหญ่ในเขตภาคเหนือให้ได้ เราจะต้องเข้าสู่เขตแดนเทียนเป๋ย ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม ทราบแล้วนายหญิง จุดจุดจุด น้องชาย เราต้องขอโทษด้วยที่ต้องส่งเจ้าที่เมืองเทียนเป๋ยก่อน เส้นทางที่เราจะไปอันตรายมาก เราเลยจำเป็นต้องขอแยกทางกันก่อน รับเงินนี้ไว้ถ้าหากเจ้าได้มา จากตระกูลฮั่น เมื่อไรพวกเรายินดีต้อนรับทุกเมื่อ อืม ของขวัญอันนี้ข้าได้ยิน ข้ายินดีรับไว้ก็แล้วกัน วันต่อมา จึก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 โดนทางหนูยิงนะครับ เหวอ ระวัง พวกมันอยู่ที่นี่ เหวอ เฮ้อ แม่นาง ฮั่นเหวียช่างฉลาดเสียจริงๆ นายหญิงระวังพวกมันตระกูลหง สตรีเลือดร้อนเสียจริงๆ ข้าถามดีๆแล้วนะ ฝ่ามือตระกูลหง ตึงอะ พวกผู้อาวุโสในตระกูลหงล้วนแล้วแต่อยู่ในระดับ จักรพรรดิข้าไม่อาจต้านทานได้เลย เจ้ามีความสามารถดีที่สามารถรับฝ่ามือนี้ได้ ไม่แปลกใจที่นายน้อยสนใจเจ้านัก แต่ข้าไม่อยากที่จะ มาเอามือเล่นๆ อีกต่อไปแล้ว ยอมจำนนซะ ตึง น่าไม่อายจริงๆที่มากลั่นแกล้งผู้เยาว์แบบนี้ ตึม เป็นอะไร เป็นไปไม่ได้ เจ้าเป็นใครกัน ข้าจะเปิดเผยตัวตนก็ได้ ข้ามีนามว่าเสี่ยวเอี้ยน เจ้าเป็น น้องชายที่แท้เป็นฝีมือของเจ้างั้นหรือ ที่จัดการกับพวกงูนั่น ระดับเจ็ด ระดับเจ็ดจักรพรรดิ สหายระหว่างเรา ไม่มีข้อกังขาซึ่งกันและกัน ข้าไม่ควร เจ้าไม่ควรมาสอด เรื่องของตระกูลหงและฮั่นจงไปซะ ถ้าหาก ไม่ก็ถือให้ไว้หน้าตำหนักวายุอัศนีซะ ทำไมน่ะเหรอ ข้ารับสินบนของตระกูลฮั่นมาแล้ว ยากนักที่จะเปลี่ยนใจบอกไว้เลย เมืองเทียนป่วยตระกูลฮั่น ผู้อาวุโสแม่นางน้อย อย่าได้กระทำตนน่าละอายเช่นนี้ ตอนนี้ข้าได้กลายมาเป็นศิษย์ของสำนักวายุอัศนีแล้ว ถือว่าเป็นเกียรติและ แล้วนะ ที่เจ้าจะได้แต่งงานกับข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคือที่สุดของโลก ข้าคือที่สุดของโลก หงเฉิน เจ้าข่มเหงพวกเราเกินไปแล้ว อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธข้อเสนอของข้าไปเลยแม่นาง อย่างไรพวกเจ้าพี่น้องก็ต้องตกแต่งเข้าตระกูลหงของข้า ถ้าหากเจ้ายังไม่อยากแต่งงานกับข้าตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไร ข้าจะแต่งกับน้องสาวของเจ้าแทน ฮ่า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  เจ้า ฝันไปเถอะ ตึง ต่อให้ข้าตายไป ผีก็ไม่ได้แต่งกับเจ้า โดนถีบหน้ายุบเลยนะครับ เซียวเวีย เจ้าปลอดภัยดีนะ เป็นไปไม่ได้ ข้าส่งหงมู และหงเหลยไปจัดการเจ้าแล้วนี่ ทำไมถึงยังมาได้กัน เจ้าหมายถึงพวกตาเฒ่าสองคนนี้งั้นเหรอ จะจะเจ้าเป็นใครกัน พี่คนนั้นข้าช่วย เขาช่วยข้าไว้ พี่น้องไม่ได้พบกันตั้งนาน อย่าพลาดโอกาสนี้เชียวล่ะ ก็จบตอนที่สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย